การพัฒนา U-SH 405 เริ่มขึ้นในปลายปี 1950 หลังจากบริษัท Landsverk และ Daimler-Benz ได้ร่วมกันพัฒนารถบรรทุก Unimog 404 ให้กลายเป็นตระกูลยานพาหนะทางทหารที่แตกต่างกันตั้งแต่ APC จนถึงนักล่ารถถังโดยเฉพาะ การพัฒนาเริ่มต้นโดยชาวเยอรมัน แต่ในปี 1958 Landsverk ได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนา ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ต่อเนื่อง Landsverk ได้สร้างรถถังนักล่าโดยเฉพาะในปี 1960 ติดตั้งปืนจรวดโอริกอน 81 มิลลิเมตร ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ มีการสร้างต้นแบบเพียงคันเดียวและทดสอบใช้ แต่ไม่มีการออกคำสั่งในการผลิตอย่างเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามรุ่น APC ของ U-SH 405 นั้นประสบความสำเร็จ ได้รับคำสั่งซื้อจากกองทัพเบลเยียมในจำนวนจำกัด แม้จะมีคำสั่งซื้อรถประมาณ 24 คัน แต่เนื่องจากภูมิประเทศอันหลากหลายของเบลเยียม จึงทำให้เบลเยียมได้รับรถเพียงครึ่งหนึ่งของการสั่งซื้อครั้งแรก ส่วนที่เหลือของรถที่ถูกสร้างขึ้นนั้น ไม่ได้ถูกส่งไปยังเบลเยียม แต่ถูกขายให้กับกองทัพไอริชในช่วงต้นปี 1970 ซึ่งใช้รถไปจนถึงปี 1978 ก่อนปลดประจำการ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่เกม War Thunder อีกเช่นเคยนะครับผม ก็เป็นเกมฟรีนะ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับ และรถถังที่คุณเห็นอยู่นี้นั่นคือ Landsverk U-SH 405 นะฮะ ก็เป็นรถ <laughs> สุดมีมของสวีเดนนั่นเองนะ หลายคนก็อาจจะเรียกมันว่ารถเต้าหู้นะครับ รถส่งเต้าหู้หรือรถแมลงสาบสวีเดนนะฮะ อารมณ์เหมือนกันกับเจ้า R3 อิตาลีเลยนะครับ อารมณ์เดียวกันเลย เจ้า U-SH 405 นี่นะครับผมก็เป็นรถ ในคลาสของ Tank Destroyer นะครับผมตรงนี้นี่เองนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมในสายวิจัยนะ มันเป็นรถ Tank Destroyer ที่มีนี่ครับผมปืนใหญ่ support ด้วยนะ เป็นคลาสของ Tank Destroyer ที่สามารถ ส่งปืนใหญ่มายิง support ได้ด้วยนะผม แต่น่าเสียดายที่มันไม่มีตัว spot นะ ถ้ามีตัว spot ด้วยนี่จะค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากเลย มาไล่ดูสเปคของมันกันหน่อยนะครับผม เจ้ารถคันนี้ก็เป็นรถ rank 4 นะครับ มี Battle Rating อยู่ที่ 6.7 ติดปืนใหญ่ขนาด 81 มิลลิเมตร Oerlikon Type 3Z8 DLA Launcher 2 กระบอกครับผม ก็เนี่ย ปืนของมันนะผมจะไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนะ มันจะเป็นปืนยิงจรวดนะฮะ นี่ ก็คือจรวดที่มันยิงออกไปมันจะเป็นจรวดแบบ rocket นะฮะผมไม่นำวิถี จรวดของมันนะผมก็สามารถกดยิงได้รัวๆเลยนะก็มีลูกจรวดทั้งหมด 18 ลูกนะก็จะฝั่งละ 9 ลูกนั่นเอง เวลาในการหมุนป้อมอยู่ที่ 18.0 องศาต่อวิ มุมกด -10 มุมเงย 20 นะครับ fire rate นะผมอยู่ที่ 150 นัดต่อนาที เวลาในการบรรจุกระสุนอยู่ที่ 2.1 วิ ก็คือพอเวลาคุณยิงหมดปุ๊บแล้วเนี่ยก็มันจะไม่เติมนะผมก็คือหมดแล้วหมดเลย 18 ลูกเนี่ยแล้วคุณก็ต้องไปเติมกระสุนในฐานที่ ยึดนะผมก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะพอเวลามันหมุนครบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ reload ตรงนี้ครับผม 2.1 วิเข้ากระบอกปืนนั่นเอง เกราะก็อย่างที่เห็นเลยครับผมก็คือค่อนข้างที่จะบางมากๆแดงๆตรงนี้นะฮะหนาเพียง 10 มิลลิเมตรเท่านั้นนะผมข้างหน้าตัวรถแล้วก็ตรงป้อมปืนตรงนี้ก็ 10 มิลลิเมตรด้านข้างตัวรถหนาเพียง 8 มิลลิเมตรนะฮะตรงข้างป้อมปืนตรงนี้ก็ 8 นะตรงปืนตรงนี้ก็ 8 ด้านท้าย 8 มิลลิเมตรข้างบนหนาเพียงแค่ 6 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะตรงนี้ก็ 6 มิลลิเมตรหมดเลย นี่ตรงบนหลังคารถก็ 6 มิลลิเมตร ตรงปืนตรงนี้ 5 มิลลิเมตรเท่านั้นนะ ล้อหนา 10 มิลลิเมตรนะเอ็กซเรย์นะก็กระสุนทั้งหมดก็จะไปอยู่ข้างบนตรงนี้ฮะ เป็นจรวด Transmission อยู่ด้านล่างเครื่องยนต์อยู่ด้านท้ายนะฮะ แล้วก็ถังน้ำมันก็อยู่ด้านท้ายตรงนี้ มีพลรถด้วยกันทั้งหมด 2 นายเท่านั้นข้างหน้าตรงนี้ก็เป็น driver แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็เป็น commander นะ น้ำหนักอยู่ที่ 5.7 ตันนะครับผม Engine Power สูงสุดอยู่ที่ 90 HP รอบอยู่ 3,000 RPM Max Speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูชนิดกระสุนของมันกันหน่อยนะผมก็มีให้ใช้อยู่ 2 ชนิดตัวแรกจะเป็นกระสุน Heat หรือว่า HEAT ในมุม0องศาเจาะเกราะอยู่ที่ 330 30 องศาเจาะเกราะอยู่ที่ 286 แล้วก็ 60 องศาเจาะเกราะอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรทุกระยะนะครับผม มี TNT ในกระสุนอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นกระสุน HE ในมุม0องศา 30 องศา 60 องศาเจาะเกราะอยู่ที่ 33 มิลลิเมตรทุกระยะ มี TNT ในกระสุนอยู่ที่ 2.78 กิโลกรัมมาดูจุดเด่นและจุดด้อยของมันกันหน่อยนะผมจุดเด่นอย่างแรกเลยนั่นคือปืนของมันนี่แหละนะผมปืนของมันนี่สามารถสแปมจรวดได้รัวๆเลยนะครับแล้วจรวดของมันนี่ก็เจาะเกราะสูงมากใน Battle Rating อยู่เพียงแค่ 6.7 เจาะเกราะอยู่ที่ 330 นะครับถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะ แต่ข้อเสียของมันนั่นคือจรวดของมันถ้ายิงอยู่ในระยะไกลเงี้ยจรวดมันมีโอกาสที่จะเป๋นะครับผมมีโอกาสที่จะ ไปเป๋ไปทางซ้ายเป๋ไปทางขวาอะไรแบบเนี้ยนะครับยิงไม่ตรงเป้าก็มีค่อนข้างบ่อยแล้วก็ข้อเสียของกระสุนของมันนะ คือมันเจาะเกราะสูงเกินไปนะครับผม บางทีมันเจาะเกราะแล้วก็ทะลุออกไปเลยอะนะครับผมสร้างความเสียหายในตัวรถไม่ได้มากนักอะไรแบบเนี้ยมันเลยจำเป็นที่จะต้องสแปมหลายๆครั้งนะครับยิงอัดศัตรูหลายๆครั้งย้ำๆอะกว่าจะตายก็ค่อนข้างที่จะใช้หลายลูกอยู่เหมือนกัน จุดเด่นต่อมานั่นคือตัวรถมันเล็กมากนะ ผมมองเห็นยากมากนะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ตัวเล็กแล้วก็ค่อนข้างแสบนะผม แล้วก็มีความเร็วที่ใช้ได้เลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นล้อยางนะ Max Speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าวิ่งในทางเรียบ แต่ถ้าเจอด่านออฟโรดอย่างด่านทะเลทรายหิมะอะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างอืดนะ เป็นข้อเสียของรถล้อยาง แล้วก็ข้อเสียต่อมาครับผมนั่นคือเกราะ <laughs> บางมากฮะ คุณจะได้เห็นใน gameplay เลยว่าจะตายเพราะปืนกลบ่อยมากนะครับ ปืนกล.50 ต่างๆนานานะครับ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินนะครับ อันนี้ต้องระวังเลยเครื่องบินแล้วก็ปืนกลนะ พยายามอย่า <laughs> ให้โดนยิงอย่าให้เห็นนะ คือถ้าเห็นนี่โอกาสตายสูงมาก แล้วก็จำนวนกระสุนมีค่อนข้างจำกัดนะครับ มีเพียงแค่ 18 ลูกเท่านั้น ก็คือพอยิงหมดปุ๊บแล้วเนี่ย ถ้าฝั่งเราไม่ได้ยึดฐานอะไรสักจุดเลยเนี่ย ก็คือไม่ได้เติมกระสุนเลยนะครับ กระสุนไม่มีเลย คือถ้าจะต้องเล่นก็คือเราจะต้องสามารถยึดจุดได้1จุดซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปไล่ยิงชาวบ้านเขา ไม่ฉะนั้นเราจะไม่มีจุดเติมกระสุน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันหน่อยละกันนะ ว่าจะเป็นไงกับเจ้า U-SH 405 คันนี้ครับผม <laughs> รถแมลงสาบสวีเดน โอเค ห้องคัลเลอร์ตรงนู้น คอมเมนต์ เรียบร้อย <laughs> Double kill จรวดมันดีนะ <laughs> ยิงรัวด้วยนะครับ แต่บางทีจรวดมันก็เป๋บ่อยอยู่นะครับ อันนี้ต้องระวังกันหน่อย ความแม่นยำในระยะไกลอาจจะหวังผลอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ โอ้โห อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างหน้า หันไปพอดีเลยไม่เห็นมัน โอเค ก็ด้านข้าง นั่น เรียบร้อย ปืนนะครับผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะ การยิงทีละกระบอก เพราะมันมี2กระบอก ยิงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ขึ้นอยู่กับมุมด้วยนะ แล้วก็จรวดมันจะพุ่งชน พวก เนี่ยกำแพงอะไรพวกนี้ต่างๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย สติ๊กบอก อยู่แถวนี้เหรอ โอ้โห เกล็ดระเบิดยังมา ฮะ เต่าอังกฤษ โอเค เหลืออยู่8ลูกฮะ จรวดฝั่งขวา1ลูกแล้วก็ฝั่งซ้าย7ลูก บูลด็อก โอเค <laughs> เป็นรถที่ปวดนะ <laughs> มันคันเล็กแล้วก็วิ่งเร็ว จรวดมันสามารถสแปมได้รัวๆแต่ข้อเสียคือ จรวดมีจำกัดฮะ แบบน้อยมากเลย คือถ้ายิงหมดปุ๊บเนี่ยโอ้ข้างหน้าเราก็จะต้องเดินไป เติมอยู่ฐาน โอเคยิงมาจงหน่อย ช็อตเอโดนยึด เอโดนยึด เสียงปืนกล ด้านหลัง <laughs> ผมก็ว่าจะอ้อมไปแล้วนะแต่ก็เจอด้านหลังอีกรอบนึง ก็ ป่วนไป7คัน <laughs> ไล่ยิงจรวดไป7คัน เครื่องยนต์ไม่พัง Panther ข้างหน้าเราก็มี2คัน โอ้ โอเค Panther ดี มีคันอยู่ข้างบน ตรงสโมก อ่ะเขาตายไปแล้วไฟไหม้ ก่อนขึ้น แต่มันมีอีกคันหนึ่งอยู่ด้านหลังตรงนู้น นั่นไงไทเกอร์ โอเค one shot มุมนี้นี่ โล่งเกินไป หลบก่อน อันตรายอันตรายโอเค Axis Panther A โอเคทำ mission เรียบร้อย เยี่ยม nice shot เป็น ไท King Tiger ตัวรุ่นพี โอเค Panther D ก็ตาย ตรงนู้นขึ้นมาครับเป็น Panther M10 มันข้ามสะพานมา โอเคPanther M10 ไปไหนละ โอ้โห นี่อยู่ข้างหน้า <laughs> ไอ้เราก็หาอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ข้างหน้าตรงนี้ มันมี2สะพาน เครื่องบินต้องระวังกันนะ อันตราย สุดๆเลย คนศาสตร์นี่เราก็ <laughs> ตายแล้วนะ แมลงสาบ โอ้ nice bomb เพื่อนเรา บีขึ้นได้ไหม ดูข้างบน ไม่มี โอ้ย PL รถวาร์ป โอเค เพื่อนเราก็ ซุ่มแต่ละจุดอยู่ต้องฝั่งซ้ายฝั่งตรงนู้นด้วย เข้าไปยึดบีเลยฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวสกอร์ จะตามไม่ทัน ขอแค่เครื่องบินอย่ามาทิ้งระเบิดแล้วกัน โอ้ตรงนู้นตรงนู้น โอ้ เอา โอ้โหเครื่องบินนี่แหละฮะ <laughs> โอ้อันตรายจริงๆอะเครื่องบิน ผมพอเป็นล้อยางแล้ว ในออฟโรดลำบาก ช้าเลย ไป ตีโดนยึด ตรงน่าอยู่ตรงนี้ อย่างปืน นี้ โอ้ ไทเกอร์ไทเกอร์ โอเคแท็ก เรียบร้อย จรวดมันมักทะลุผ่านไปเลยอะ คือมันเจาะเกราะแรงอะนะครับผมแล้วจรวดมันมักจะวิ่งเจาะแล้วก็ทะลุผ่านไปบ่อย มันเลยจะต้องยิงย้ำหลายนัดอยู่ ตัวนี้ยังอยู่ เดิม บูลด็อก โอเค เอ๊ะจุด B โดนยึด ด้านหลังไม่มีนะ เอ้ยข้างบนมีตรงนู้นตรงนู้น ไม่โดน วิ่งไปไหนละจักแพนเทอร์ อันนี้ ฮัลโหล โอเค โอ้โหเครื่องบินนะ ได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปตรงนี้ ชัดแจ๋วเลย นี่ฮะ โอ้โห ถึงฉลับ ทำไม วิ่งตามก้นไปนี่ โอเค เน้น อ้าว R3 เอาวะ <laughs> รถส่งนม สองสัญชาตินะ ความมันจึงบังเกิด โดย R3 ยึดจุด C ก่อน ใหญ่ลงฮะ ในช็อต 92โอ้ปืนกล เนี่ย <laughs> แค่สะกิดอะ ตายเลยอะเมื่อกี้นัดเดียวเลย ดูฮะ T34.50 ยิงมาแอะเรียบร้อย <laughs> นัดเดียวเลยนะเมื่อกี้ โอ้ฝั่งเรานี่ โหดกันเอาเรื่องมากฮะ สกอร์ขาดเลยตรงนั้น KT34 ตายไป คือเป็นรถคันนี้ คือเล่นไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันเล่นเอาสนุกก็พอ ตรงนั้น หลบไปไหนละ หรือนู่นฮะ หลังสโมก ต้องไปจริงจังอะไรมากรถคันนี้เล่นสนุกสนุก คลายเครียดแต่บางทีก็เครียดเอง <laughs> เพราะมันตายง่ายนะ ฮะ T34 T44 100หรือเปล่า100ฮะ T44 100โอเคตายไป แล้วตอนนั้นซาก M42 เครื่องบิน ก่อน จุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยก็คือปืนออกมานี่แหละนะเป็นปืนจรวด ยิงรัวๆเจาะเกาะแรง ด้านล่างตรงนี้ กระหน่ำไปอย่างนี้เลย <laughs> ถ้ากระหน่ำแบบนี้ก็คือต้องต่อเมื่อทีมจะชนะนะโอ้โหเรียบร้อยเครื่องบินอีกแล้วตายบ่อยมากเพราะเครื่องบิน แล้วชนะแล้วคือสกอร์ก็กินขาดแล้ว เราสกอร์จบ คือเจอเครื่องบินยิงตายบ่อยมากเลยนะอันนี้ต้องระวังเลยหลักๆโอเคครับผมชนะ ก็เจอไปแล้วนะกับเจ้า U-SH 405 คันนี้ครับผมก็เป็นรถที่ป่วนศัตรูพอสมควรนะครับเนื่องจากมันเล็กแล้วก็อำนาจในการยิงค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรกับมันมากนะมันเป็นรถมีมนะผมเล่นเอาสนุกสนุกก็พอนะแต่ก็ถ้าจะเล่นแบบจริงจังก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ป่วนศัตรูพอสมควรนะครับก็ต้องระวังพวกเครื่องบินแล้วก็ปืนกลอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันบางนะครับแป๊บเดียวตายนะโอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กันถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะผมถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับ